สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านครับ ขอต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ ครับ มื้อนี้เช้าของวันที่ 22 ครับ สิพา FC ครับมาตามติดตัวเลขแนวทางครับของ อ.เลขเงินร้อยครับ ท่านอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ ถือว่ามาเปิดตัวทางช่องเฮา และก็ทางช่องเฮาเสาะหาสำนักใหม่ๆ เสมอมาฝากมาต้อนกันนะครับ สำหรับอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ เป็นฉายาของเพิ่นนะครับ แนวทางของเพิ่นมีนะครับ เลขวิน เลขวิ่งบนล่างนะครับ น่าติดตามคือกันนะครับ FC งวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่ามาครบนะครับ ก็คือเลขวินนั่นแหละครับ FC มาเข้ามาอยู่ตลอด เดินยาวมาอยู่ตลอด น่าติดตามส่ำใดนั่นนะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆ ลงนะครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ เฮามาเบิ่งนำกันว่างวดนี้เลขวิ่งเพิ่นสิได้ตัวใด ประกบคู่เป็นตัวใด มาฝากมาต้อน FC ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคมครับ 2566 ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของอาจารย์เลขเงินร้อยนำกันนะครับ ว่าสิน่าติดตามส่ำใด เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขของอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ 31 กรกฎาคม 2566 ครับ แนวทางครับ นี่ครับ คือทางแอดได้พูดได้คุยกับ FC ข้างต้นไปนะครับ เลขวินของเพิ่นนะครับ เดินดีมายาวนานเลยนะครับ เพิ่นบอกนะครับ มีบนมีล่างครับ เพิ่นแยกบนแยกล่างครับ มาฝากมาต้อนกัน แยกบนแยกล่างให้พร้อมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ มาเบิ่งมาชมครับ กะจำชื่อนะครับ ของท่านอาจารย์ไว้นะครับ อาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ มีจังสี่นะครับ วิ่งเป็นบนล่างครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 0 นะครับ เป็น 6 กับ 0 เลขวิ่งเพิ่นเด่นไปที่ 6 นะครับ แนวทางครับ วินบนนะครับ เลขวินนะครับ ก็คือเลขติดนะครับ FC มี 1 มี 5 มี 9 มี 4 มี 3 มี 0 1 5 9 3 4 0 ครับ นั่นเป็นเลขวินเลขติดของเพิ่นนะครับ FC เอาง่ายๆก็คือต้องติดนี่นะครับ 159340 สามารถติดได้ทุกตัวนะครับ เอาง่ายๆ FC คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิรู้ดีคำว่าเลขวินเลขติดนะครับ เพิ่นแยกบนแยกล่างอย่างชัดเจนครับ FC สำหรับอาจารย์เลขเงินร้อยครับ แยกบนแยกล่างมาให้พร้อมประกบคู่ครับ มีบนนะครับ มี 09 39 ตัวกันเพิ่นก็คือ 49 กับ 45 แค่นั้นครับ เป็น4ชุดสำหรับชุดบนนะครับ มี 09 39 ตัวกัน 49 45 ครับ ถือว่าเป็นมี4ชุดรวมทั้งตัวกันนะครับสำหรับชุดบนนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งไปนำแคปหน้าจอไปพร้อมนะครับ แล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับจดไปนำเลยนะครับเข้ามาเบื้องล่างครับที่นี่วิ่นล่างก็คือติดล่างนั่นเอง มี 6 มี 0 มี 3 มี 5 มี 7 มี 2 เลขติดล่างครับ 603 572 ล่างก็มี 4 คู่คือกันนะครับ FC มี 4 คู่คือกัน มี 60 63 ตัวกันก็คือ 05 03 แยกบนแยกล่างให้ชัดเจนนะครับเพื่อนยังบ่เด่นตัวใดนะครับ FC ของอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ31 กรกฎาคม 2566 นำมาฝากมาตอนกัน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานะครับครับสำหรับทางช่องเฮาก็จะพยายามเสาะหาสำนักใหม่ๆนะครับ ที่คิดว่าเด็ดว่าดังครับนำมาฝากมาตอนกันเฮามักสำนักใดเฮาก็ตามนะครับ FC เบิ่งเป็ดแนวทางฝากตอนกันนะครับเบิ่งเป็นแนวทางบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน แต่ว่าสำหรับทางแอดแล้วนะครับ อาจารย์เลขเงินร้อยนี่นะครับ ชัดเจนเลย ชัดเจนแบบไรที่ครับ FC เพราะว่าเพิ่นแยกบนแยกล่าง แล้วก็ตัวเลขของเพิ่นนะครับ เลขวินเลขติดของเพิ่นนี่ก็น่าติดตาม เพราะว่าเบิ่งสถิติย้อนหลังเพิ่นแล้วนะครับกะเลขของเพิ่นนี่ครับเลขวินเลขติดนี่บ่ว่าสิบนสิล่างนะครับ ติดมาทุกงวดอีหลีมีมาทุกงวดให้เห็นอีหลีเพียงแต่ว่าการประกบคู่นี่เพิ่นสิแม่นยำบ่เฮาก็มารอลุ้นกันนะครับ วันที่31นี้ว่าแนวทางของเพิ่นสิแตกบ่เพราะว่าบนเพิ่นก็ได้มา4คู่ร่วมกับตัวกันล่างเพิ่นก็ได้มา4คู่ร่วมกับตัวกันนะครับก็ถือว่าบ่หลายนะครับ FC แล้วก็มารอเบิ่งว่าชุดโค้งสุดท้ายนี้นะครับ เพิ่นสิฟันเน้นให้เป็นตัวใดสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ติดตาม เฮาก็มารอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกว่าเพิ่นสิฟันเน้นให้เป็นตัวใด นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ เอามาฝากมาต้อนกัน ครับ แนวทางตัวเลขของ อ.เลขเงินร้อย ก็คืออาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ เอา ฟังฉายาเพิ่นกะเป็นอาจารย์เพิ่นว่าคำนวณมาบ่ค่อยพลาดนะครับ ย้ำตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังอีกรอบหนึ่งเด้อครับ เบิ่งนำกัน วิ่งบนล่าง 6 กับ 0 นะครับ เลขวิ่งนี่เป็นบนล่างเลยนะครับ 6 กับ 0 แนวทางครับ เพิ่นเด่นไปที่ 6 แล้วก็เลขติดเลขวินนะครับ บน 159340 159340 นี่คือเลขวินเลขติดของเพิ่น ประกบคู่มาครับ ประกบคู่มามี 09 39 ตัวกันครับ ก็คือ 49 45 นี่คือเป็นบนนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อ คุณพ่อคุณแม่เฮาครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี แล้วก็เลขติดเลขวินล่างนะครับ มี 603 572 603 572 นะครับ ประกบคู่ครับ เพิ่นได้มาฝากมาต้อนกัน รวมทั้งตัวกันกับสี่คู่คือกันนะครับ สำหรับล่าง ล่างมี 60 ครับ ชัดเจน 63 60 63 ครับ ตัวกัน 05 03 พิจารณาฝากต้อนกันเป็นแนวทางเด้อครับ เบิ่งให้เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขของอาจารย์เลขเงินร้อยนะครับ อาจารย์เลขเงินร้อย ฉายาของเพิ่นเป็นอาจารย์ใหม่นะครับ มาเปิดตัวทางช่องเฮา เอามาฝากมาต้อนกันนะครับ ก็คิดว่าเด็ดว่าดังนะครับ จั่งเอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่กัน ถือว่าน่าติดตามนะครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งตัวเลขแนวทาง แอดก็มักนำอยู่นะครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นนะครับ มาให้เห็นแน่นอนนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขวินบนวินล่างนะครับ คิดว่าน่าจะมาให้เห็น จั่งเป็นบนนี่ก็มี 1 มี 5 มี 9 มี 3 มี 4 มี 0 นี่ อย่างต่ำมาให้เห็นแน่นอนสองตัว เฮาก็มารอลุ้นกันว่าการประกบคู่ของเพิ่นสิเป็นจั่งใด สิน่าติดตามแม่นยำส่ำใด มารอเบิ่ง ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่เด้อครับ เอาบนมีสี่คู่ เอาง่ายๆเลยครับ บนมีสี่คู่ครับ ก็คือ 09 39 49 45 แล้วก็ล่างครับ มีสี่คู่เหมือนกัน ล่างก็คือ 60 63 ร่วมกับตัวกันครับ 0503 สรุปแล้วก็คือ บน 4 คู่ล่าง 4 คู่นะครับ น่าติดตาม เขามาล่อเบิงว่าโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อนสีเน้นย้ำฟันเน้นให้เป็นตัวใด สำหรับท่านอาจารย์เลขเงินลอยนะครับ 31 กรกฎาคม มาล่อ โค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับบ่มักปล่อยผ่าน ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ